ที่เราปีนบันไดอยู่ก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนมาซ่อมไฟนะคะ
โอเคนะครับ
พร้อมแล
ก้ล้องพร้อมแล้วครับ1
ว
2 3เย้ นะครับมีพิธีกรเย่อยู่คนเดียวขออภัยไม่ได้นัดก่อนนะครับหรือเรานิ่งๆดูก่อนนิ่งๆก่อนมองกล้องแล้วเดี๋ยวค่อยเย่
รอก่อนรอก่อน
นะฮะ
นะคะ
ขออภัยครับ1 2 3มองกล้องครับ นะฮะโอเคเรา น่าจะเย่กันได้แล้วไหมฮะ <laughs> อยากได้ล่าเริงไหมฮะหรือว่านิ่งๆพอ
อีกหนึ่งกล้องนะคะทุกคน
โอเคนะครับมา
ขออนุญาตตรงนี้นะคะฝากสำหรับทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ของเรานะคะที่จะรับชมกันตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปนะคะรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆจาก GMMTV นะคะไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆรวมไปถึงรายการ Project Alpha New Clan ซึ่งเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วในปี 2026 ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับก็ติดตามอัปเดตกันได้นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ GMMTV นะครับเขาขอเฮ่ช็อตหนึ่งครับดังนั้นเดี๋ยว1 2 3แล้วเราเฮ่พร้อมกันนะครับ มาทุกคนครับถ้าพร้อมแล้ว
ทุกคนยกมือค้างไว้นะคะ
1 2 3เย้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับยังไงขอขอบคุณนะทุกท่านเลยนะครับที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนจบงานนะกับ GMMTV 2026 Magic Vibe Maximize กับพวกเรานะครับวันนี้หมดหน้าที่ของผมเลโอครับ